นักวาดชื่อดังของญี่ปุ่น ตกเป็นข่าวว่าไปมีความสัมพันธ์กับเด็กผู้หญิงที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร วันนี้หลังเขาbois และผมรอมลอมาสรุปให้ฟังครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางช่อง YouTube โคเรโคเรนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งผมขอใช้นามสมมุติว่านางสาว A แล้วกันนะครับ มาเล่าว่ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับนักวาดชื่อดังกาโอะตั้งแต่สมัยที่ตัวเองเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะ โดยที่นักวาดคนนี้เนี่ยครับคือคนที่วาดภาพประกอบให้นิยายสาวกิ้ว วาดโมเดลให้กับ minato aqua แล้วก็ยูกิซาคุนะ โดยเรื่องราวเนี่ยจะถูกแบ่งเป็นสองช่วงประมาณนี้ครับผม ในช่วงแรกนะครับคือตอนที่นางสาว A เนี่ยยังอายุ X ปี โดยที่ทางเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าตัวเองอายุเท่าไหร่ แต่ระบุว่าตอนนั้นยังไม่บรรลุนิติภาวะ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยครับเรื่องราวเริ่มต้นจากการที่ตัวนางสาว A ครับไปตอบกลับทวิตของอาจารย์กาโอะแล้วก็ถูกทักส่วนตัวมาครับด้วยใจความประมาณว่าชวนไปเล่นเกมสปลาตูนสองและทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มสนิทกันตอนเดือนแปดของปีที่เกิดเรื่องนี้ครับ ก่อนที่จะถูกฝ่ายชายชักชวนไปที่บ้านตอนเดือนสิบแล้วก็มีความสัมพันธ์กัน โดยฝ่ายหญิงนั้นตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าฝ่ายชายมีครอบครัวอยู่แล้ว หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่มีความสัมพันธ์ทางกายขึ้นแล้วเนี่ยฝ่ายหญิงก็ยังคงพยายามจะอยากไปพบอาจารย์กาโอะต่อ แต่ก็ถูกอาจารย์กาโอะบล็อกทิ้งไปเป็นอันจบเรื่องราวครึ่งแรกครับ ส่วนช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นตอนที่อายุ x บวกหนึ่งปี ก็คือภายหลังจากเกิดเรื่องที่แล้วเนี่ยไปหนึ่งปีแล้วครับ ฝ่ายนางสาว A เนี่ยได้ย้ายไปใช้อีกแอปหนึ่งก็คือแอปที่ชื่อ Thread ของทาง Facebook แล้วก็ใช้อีก username หนึ่งในนั้นเนี่ยครับก็มีการพูดถึงเกม Splatoon สอง อยู่เรื่อยๆ แล้วก็ถูกอาจารย์กาโอะเนี่ยเข้ามาทักอีกครั้งครับ เรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่บังเอิญมากๆเนาะ โดยที่ทั้งคู่เนี่ยครับก็ได้คุยกันผ่านทางออนไลน์อย่างเดียวเลยนะ เป็นเวลาสองปี และทั้งสองคนเนี่ยก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในเดือนที่ห้าของปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โดยที่พอเจอกันฝ่ายชายก็จำไม่ได้ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็คือนางสาว A ที่ตัวเองเคยเจอกันเมื่อหลายปีที่แล้ว และตนก็ได้บอกว่าตนเนี่ยหย่ากับภรรยาเก่าไปแล้วตอนเดือนสี่ และหลังจากการเจอกันเป็นครั้งแรก ไหมนะ ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ตรงดิ่งกันไปที่โรงแรมเลย และทั้งสองคนก็คบกันมาตั้งแต่ตอนนั้นครับ เป็นระยะเวลาทั้งหมดสามปีที่ทั้งสองคนได้คบกัน จนเข้าเดือนที่หกของปีนี้ ฝ่ายชายก็มาสารภาพว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองยังคงลืมแฟนเก่าที่เป็นภรรยาคนแรกไม่ได้ โดยมีหลักฐานเนี่ยเป็นไฟล์เสียงของนางสาว A ที่โทรคุยกับอาจารย์กาโอะเป็นระยะเวลาห้าชั่วโมง ก่อนที่ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนปีนี้ครับ อาจารย์กาโอะตัดสินใจบอกเลิกนางสาว A เลยเป็นชนวนเหตุให้นางสาว A บอกอาจารย์กาโอะว่าตนเองเนี่ยคือเด็กหญิงที่อาจารย์กาโอะเคยมีอะไรด้วยเมื่อสามปีก่อน และตัดสินใจจะออกมาแฉเรื่องราวทั้งหมดครับ และนอกจากเรื่องที่ตัวเองเป็นเหยื่อ นางสาว เอ เนี่ยได้ตัดสินใจแฉเรื่องอื่นของอาจารย์กาโอะด้วย หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ VTuber minato aqua โดยที่นางสาว เอ เนี่ยได้อยู่ห้องเดียวกันกับอาจารย์กาโอะตอนที่ฝ่ายชายกำลังคุยงานอยู่กับ minato aqua และอาจารย์กาโอะก็มีท่าทีจงใจจะปล่อยข้อมูล leak ว่าตัว minato aqua จะได้ไปโผล่ในอนิเมะชื่อดังก่อนที่ Official เนี่ยจะประกาศเองซะอีก ทางโคเรโคเรเนี่ยพอได้ยินเรื่องนี้เนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะเตือนไปทางซากุนะเลยนะ ระหว่างไลฟ์ว่าอาจารย์กาโอะพยายามปล่อยข้อมูลส่วนตัวของเธออยู่นะ ให้ระมัดระวังตัวด้วย และมีการกู่ข่าวใส่ร้ายโฮโลไลฟ์ที่เคยเป็นค่ายเก่าของเธอด้วยว่าตอนที่ยังเป็น minato aqua และกำลังจะ grad เนี่ยได้ถูกโฮโลไลฟ์กลั่นแกล้ง ด้วยการเอาตารางงานไลฟ์ร้องเพลง มาซ้อนทับกับตารางเวลางานของอีกร่างหนึ่ง และพยายามบีบบังคับให้เซ็นสัญญาที่เสียเปรียบ เพื่อขัดขวางไม่ให้จบการศึกษาไปเป็นซากุนะได้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะจริงเท็จอย่างไรเนี่ยก็ไม่ทราบได้ เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยครับก็มาจากฝั่งนี้เพียงแต่ฝั่งเดียว และก็ยังมีเรื่องราวของเหยื่ออีกราย อาจารย์กาโอะเคยวาดโดจินชิเล่มหนึ่งที่มีเนื้อหาของลุงวัย สี่สิบ และเด็กผู้หญิงอายุ สิบเอ็กซ์ ปีครับ ทางโคเรโคเรผู้สัมภาษณ์เนี่ยก็ได้ตกใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้มากครับ แล้วก็เลยสอบถามนางสาว เอ ไปว่าคุณเนี่ยเป็นต้นแบบของผู้หญิงในเรื่องราวเล่มนั้นหรือเปล่า แต่ทางนางสาว เอ ก็ได้ให้การปฏิเสธครับ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่เธอรู้จัก แต่สุดท้ายเนี่ยฝ่ายหญิงก็ให้การปัดไปว่าจะไม่ให้ข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ เพราะอาจจะมีปัญหาด้านความปลอดภัยของตัวเธอเอง และตัวผู้หญิงคนนั้นด้วย ทางโคเรโคเรก็เลยคาดการณ์ได้ว่าผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่รายเดียวครับ หลังจากการสัมภาษณ์นางสาว เอ ผ่านไปสักพักหนึ่ง ฝ่ายตัวอาจารย์กาโอะเนี่ยครับก็ได้โฟนอินเข้ามาในรายการสดๆเลย แล้วก็ให้สัมภาษณ์ทุกอย่างกับโคเรโคเร ต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นบทสนทนาบางส่วนที่ผมจะถอดมาให้นะครับ ตอนแรกเนี่ยโคเรโคเรก็ได้สอบถามว่าทุกอย่างที่ถูกกล่าวหาเนี่ยได้ทำลงไปจริงๆไหม อาจารย์กาโอะก็ยอมรับสารภาพว่าทำลงไปจริงๆทั้งหมด และสาเหตุที่สารภาพทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าจะถูกแจ้งตำรวจอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจสารภาพไปเลย และผู้เสียหายที่ไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยยังไม่ได้มีแค่คนเดียว แต่มีอีกคนนึง ทางโคเรโคเรได้สอบถามไปว่าทำไมถึงพยายามทำตัวเป็นผู้หญิงบนโลกออนไลน์ ทั้งๆที่จริงๆตัวเองเนี่ยเป็นตาลุงที่อายุวัย สี่สิบ ปีเท่านั้น อาจารย์กาโอะก็ตอบกลับมาว่าไม่ได้ชอบแต่งหญิงหรอกครับ แต่ว่าไม่อยากให้ถูกแยกออกบนโลกออนไลน์ได้ว่าตัวจริงเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย และตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้สึกตัวเลยครับว่าผู้หญิงคนที่คบอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคือผู้หญิงคนเดียวกับเมื่อหลายปีก่อน เพราะว่าตัวผู้หญิงเนี่ยใช้ username ที่ต่างกันออกไป โดยในตอนแรกเนี่ยความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในครั้งแรกนะครับ ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนชักชวนให้ออกไปเจอกันก่อน แต่ว่าหลังจากมีอะไรกันครั้งแรกเนี่ยครับทั้งสองคนก็ยังคงออกไปเที่ยวด้วยกันหลายครั้ง โดยที่มีฝ่ายชายเนี่ยเป็นฝ่ายชวนออกไปอีกเช่นกัน ส่วนเรื่องของทางฝั่งข้อมูล minato aqua เนี่ยครับ อาจารย์ก็รับสารภาพว่าอาจจะเผลอปล่อยหลุดออกไปบ้างเอง แล้วสุดท้ายคุณจะรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้อย่างไร ทางตัวผู้สัมภาษณ์เนี่ยก็ได้ถามคำถามนี้ไปทางอาจารย์กาโอะครับ ตัวอาจารย์เนี่ยก็ตอบว่าคงต้องเลิกวาดรูปแล้วล่ะครับ เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งได้หักหลังเพื่อนร่วมงานมา แล้วก็คงจะกลับไปร่วมงานกันไม่ได้แล้ว คงจะทำงานร่วมกับนักวาดคนอื่นๆยากขึ้นไปกว่าเดิมอีก แล้วก็ขอโทษที่พยายามปกปิดเรื่องที่แต่งงานแล้วกับเรื่องที่ทำลงไปทั้งหมดด้วยครับ ตัวเองเนี่ยก็หากินกับอาชีพวาดรูปมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม ปี หลังจากนี้เนี่ยก็คงจะต้องคิดดูต่อแล้วว่าจะเอาไงต่อ แล้วเรื่องโดจินชิที่เคยวาดเอาไว้เนี่ยครับ มันเป็นเรื่องราวที่คุณเคยทำลงไปจริงๆหรือเปล่า ทางโคเรโคเรเนี่ยก็ได้ถามไป ตัวอาจารย์กาโอะเนี่ยก็รับสารภาพมาว่าเป็นเรื่องจริงที่เคยทำครับ และชื่อตัวละครที่ใช้ในเรื่องนั้นเนี่ยครับ ก็มาจากชื่อแฟนเก่าจริงๆเลย ที่คาดว่าน่าจะเป็นเหยื่ออีกคนหนึ่ง จากนั้นเนี่ยโคเรโคเรก็ได้ไปสอบถามฝ่ายหญิงว่าที่ออกมาแฉเปิดโปงเนี่ยต้องการอะไรจากฝ่ายชาย ทางฝ่ายผู้หญิงนะครับ นางสาวเอก็บอกว่าคาดหวังการขอโทษในเรื่องที่เคยปิดบังว่ามีภรรยาอยู่แล้ว ตอนที่รู้จักกันครั้งแรก แล้วก็ตอนที่เรื่องมานอกใจอีก ตอนที่สมัยยังคบกันอยู่ในรอบที่สอง แล้วก็คาดหวังว่าจะไม่ต้องมีคนมาประสบพบเจอกับเหตุการณ์เลวร้ายแบบเธออีก และตอนนี้เนี่ยเธอก็กำลังคิดอยู่ว่าจะไปแจ้งตำรวจดีไหม หรืออาจจะต้องปรึกษาพ่อแม่ดูก่อน แล้วก็เป็นอันจบเรื่องราวทั้งหมดลงครับ ถ้าเพื่อนๆผู้ฟังเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หากมีจุดไหนที่แปลผิดพลาดหรือตกหล่นไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ